นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเพศความรุนแรงที่อาจจะไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ ตอนที่ 6 หวั่นไหว หมื่นชยินพายเรือเล็กมาเทียบท่าเรือนของพญาพรต ขาสูงยาวก้าวอย่างมั่นคงเดินลัดเลาะมุ่งตรงไปยังศาลาเรือนหลัง จุดหมายคือมาหาลลิตที่ได้ประจำเรือนของคุณชาญเพลานี้ หลานชายตัวน้อยคงเข้านอนกลางวันแล้ว แอบย่องเข้าหาพี่เลี้ยงหลานยามหลานหลับคล้ายการคบชู้กันนัก หมื่นชยินขันความคิดพิลึกของตนเอง หากรอยยิ้มของท่านต้องหุบลง เพราะภาพที่ท่านหมื่นได้เห็น หมื่นชยินชะงักเท้าที่ก้าวเดินด้วยมันหนักขึ้นมาเสียเฉยๆ พญาพรตกับลลิต เนื้อตัวช่างใกล้ช่างชิดกันนัก ถึงจะเห็นว่าเป็นเพียงการนวด แต่ก็ทำให้หัวใจของหมื่นชยินร้อนแสบ คล้ายใครมาดังไฟสุมอยู่ข้างในอก เหตุใดจึงมานวดกันสองคนในที่ลับตาผู้อื่นเช่นนี้ ท่านไม่ก้าวเดินต่อ ได้แต่ยืนแอบอยู่เช่นนั้น ลลิตนั้นหมื่นชยินเชื่อว่าไม่คิดสิ่งใด หากสายตาของพญาพรตจับจ้องลลิตคล้ายอยากลิ้มรสปลาย่างเนื้อหวาน หมื่นชยินเกิดความรู้สึกชิงชังปนหวั่นเกรงพญาพรตนัก หากเจ้าคุณพอใจลลิต หมื่นชยินจะทำอันใดได้ ทำเช่นใดไม่ได้เลย ผ่านไปครึ่งชั่วยามจึงมีบ่าวมาตามว่ามีคนขอเข้าพบพญาพรต ท่านจึงยอมเลิกใช้งานลลิตเสียที ลลิตกำกำปั้นทุบแขนทุบขาบิดซ้ายตัวขวาด้วยเมื่อยหนักหนา แล้วมันก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเซผวาเมื่อรู้สึกถึงชายผ้าสัมผัสใกล้ตัวนัก หน้ามันเกือบทิ่มแล้วถ้าไม่มีวงแขนแข็งแรงรัดเอวมันไว้ เจ้าของแขนก็เป็นคนที่ทำให้มันตกใจนั่นแหละ หมื่นชยิน มันเงยหน้าขึ้นมองท่าน หน้าของมันกับท่านแทบจะแนบชิดกัน จนทำให้ใจมันเต้นรัวแทบทะลุออกมาจากอก จมูกชนจมูก หากแทนที่ท่านจะผละห่างจากมัน ท่านใช้ปลายจมูกโด่งของท่าน ถูกับจมูกรั้นของมันด้วยตั้งใจ ลลิตหลับตาปี๋ ใกล้ไปแล้ว สัมผัสของหมื่นชยินชวนให้ลลิตรู้สึกวาบหวามในอก มันไม่เคยรู้สึกกับใครเช่นท่าน ลลิตรู้สึกดีทุกคราที่หมื่นชยินถูกเนื้อต้องตัวของมัน หากเจ้าไม่ลืมตามองข้า เห็นทีว่าข้าจะอดใจไม่ไหว เสียงกระซิบชิดหูแดงก่ำของลลิตพาจิตมันกระเจิง ลลิตอยากถามท่านหมื่นเหลือเกินว่าท่านอดใจไม่ไหวเรื่องอันใด หากแต่มันหนักปากหนักตานัก เพียงชั่วอึดใจลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดใบหน้าก็ใกล้เข้ามาเหนือริมฝีปากของมัน สัมผัสนุ่มหยุ่น แต่สัมผัสริมฝีปากอิ่มของลลิตแผ่วเบา เคลื่อนเลาะเล็มค่อยเป็นค่อยไป เหมือนร้องขอการอนุญาตให้อีกฝ่ายยินยอม มันยืนนิ่งทั้งตกใจทั้งใคร่รู้ เพียงพริบตา ลิ้นของท่านก็แทรกกวาดต้อนดูดด่ำลิ้นไม่ประสาของลลิต นานจนมันหายใจไม่ทั่วอก ท่านจึงถอนจูบและย้ำจูบเข้ามาอีกครา ลลิตเพิ่งรู้ว่าปากผู้อื่นมีรสหวาน แล้วริมฝีปากของหมื่นท่านก็ช่างร้ายกาจ พาความรู้สึกมันให้ล่องลอยไม่เป็นตัวของตัวเอง ร่างกายของมันอ่อนเอนคล้ายทรงตัวไม่อยู่ จึงต้องยืนพิงอกกล้าแกร่งของท่านเอาไว้ สองแขนของท่านโอบตะกลองเอวมันป้องกันไม่ให้มันล้มหรือหนีท่านไปไหน สัมผัสจากริมฝีปากของท่านเลื่อนไปที่หน้าผาก เปลือกตา แก้ม จมูกและคาง หน้าลลิตเห่อร้อนวาบตามจุดที่ได้รับสัมผัสจากริมฝีปากอุ่นร้อนของหมื่นชยินไปทั่วทั้งใบหน้า ลลิตค่อยๆเปิดตามองหน้าหมื่นชยิน เหมือนท่านจูบมัน จูบมันแล้วท่านยังมองหน้าของมัน ทำตนไม่รู้สึกรู้สาอันใดอีก ทั้งยังยิ้มทั้งปากทั้งตาใส่มันเสียอย่างนั้น รู้สึกเช่นใด หมื่นชยินถาม มองหน้าลลิตนิ่งจนมันต้องก้มหน้าหลบด้วยไม่อาจสู้สายตาท่านได้ กลัวใครมาเห็นขอรับ มันตอบเสียงเบา ไม่ได้ถามเช่นนั้น ตอบข้ามว่าเมื่อครู่รู้สึกดีหรือไม่ ปากมันหนักนัก จะให้มันตอบท่านด้วยคำอันใดเล่า ความร้อนพุ่งวูบเหมือนหน้ามันจะไหม้ ลลิตอยากจะมุดหายไปจากสายตาของท่านเหลือเกิน ไม่ตอบเช่นนี้ ควรจูบอีกคราดีหรือไม่ ไม่ได้ขอรับ มันดันตัวท่านหากแต่ท่านก็ไม่ยอมปล่อย ปล่อยกระผมเถิดขอรับ หากไม่ยอมตอบก็ต้องยอมให้จูบอีก ไม่เช่นนั้นก็จะไม่ปล่อยอยู่อย่างนี้ เอาแต่ใจเหลือเกิน จนแล้วจนรอดมันก็ไม่อาจตอบคำของท่านได้ ปากมันบวมเจ่อหมดแล้ว ก่อนหมื่นชยินจะยอมปล่อยตัวมัน ท่านก็ทั้งกัดทั้งเล็มปากมันเสียจนท่านพอใจ ข้ารักเจ้านัก เจ้ารู้หรือใช่หรือไม่ ท่านพูดเมื่อปล่อยมันและนั่งเคียงกัน คำเช่นนี้ท่านเคยพูดหลายครา หากแต่ครานี้ลลิตรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ มันกังวลบางอย่างที่ไม่แน่ชัดในที่มาว่ากังวลเรื่องใด ขอรับ ครานี้เจ้าจะตอบสักครั้งได้หรือไม่ว่ารักเช่นเดียวกันกับข้า สายตาหมื่นชยินที่มองมาช่างหวานล้ำ หากแต่บางอย่างในแววตาสะท้อนความรู้สึกเศร้าใจ ใจลลิตเจ็บ มันไม่อาจมองหน้าของท่านได้ ความนั้นกระผมพูดไม่ได้ขอรับ คำปฏิเสธนั้นพาจิตหมื่นชยินให้หม่นหมอง แต่ท่านไม่มีคำตำหนิใดต่อลลิต จะทำเช่นใดได้ หากอีกฝ่ายไม่ได้คิดเช่นเดียวกัน อาการขัดเขินต่างๆ คงเป็นเพราะขัดท่านไม่ได้ ท่านช่างชั่วช้านัก ที่ฝืนใจลลิตมีความสุขอยู่ผู้เดียว หากแม้การกระทำของท่านในครั้งนี้จะเป็นการฉวยโอกาสโดยอาศัยที่อีกฝ่ายขัดท่านไม่ได้ แต่ท่านก็ไม่นึกเสียใจการกระทำของท่านครั้งนี้เลยแม้แต่น้อย ลลิตเศร้าใจนัก แลเห็นหน้าท่านหม่นหมอง น้ำตามันก็พาลจะไหล หากแต่ต้องกลั้นมันเอาไว้ ลลิตจะพูดคำนั้นได้เยี่ยงไร ในเมื่อมันถูกนับเสมือนสิ่งของของผู้อื่น ไม่มีอิสระในการดำรงชีวิต ลลิต คุณชาญตื่นแล้ว เสียงมะลิเจื้อยแจ้วมาก่อนตัว มะลิชะงักที่เห็นหมื่นชยินนั่งเคียงลลิต ภาพที่ทั้งสองนั่งเคียงใกล้ชิดกันพาให้มะลิมองแล้วรู้สึกเคอะเขิน เหมาะสมกันแท้ แม้ลลิตจะเป็นทาสแต่งามหยดย้อยเฉกสตรีมีสกุล หมื่นชยินนั้นเล่าท่านรูปงามสมบุรุษชาติทหาร งามจิตงามวาจา งามกิริยาสมบูรณ์พร้อม กระผมไปดูแลคุณชาญก่อนนะขอรับท่านหมื่น จะไปพบคุณชาญด้วยหรือไม่ขอรับ ไปสิ หมื่นชยินเดินตามลลิต ได้แตะเนื้อต้องตัวใกล้ชิดสนิทแนบ ลลิตสัมผัสยังคงตรึงจิตตรึงใจ หมื่นชยินพาลให้เกิดความรู้สึกอยากครอบครองเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว รอก่อนเถิดหนา วันที่ท่านได้อวยยศสูงเทียบชั้นพระยาได้ ท่านจะทำทางทำทุกวิถีให้ลลิตมาเป็นของของท่าน ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม คุณชาญฉีกยิ้มกว้างเมื่อเห็นหน้าลลิตแล้วจึงค่อยๆหุบยิ้มเมื่อเห็นหน้าของหมื่นชยินที่เดินตามหลังลลิตขึ้นมาบนเรือน ท่านอามาอีกแล้วหรือขอรับ คราแรกก็ชื่นชมความงามสง่าของหมื่นชยินอยู่ หากแต่คุณอามาบ่อยนัก มากี่รอบสายตาก็จับจ้องแต่ลลิตเหมือนอยากลักพากลับเรือนของตน คุณชาญเห็นสิ่งแปลกปกตินี้แล้วขัดใจนัก พูดเช่นนี้ไม่อยากให้อามาหาแล้วหรือ พูดพร้อมรอยยิ้มเช่นนี้ใครจะขุ่นเคืองใจอยู่ได้กัน แต่คุณชาญก็ยังไม่หมดมาด หากคุณอามาหาหลาน หลานก็อยากจะให้มาขอรับ หากแต่คุณอาอยากจะมาหาลลิต หลานจึงไม่ค่อยชอบขอรับ ตรงประเด็นเหลือเกิน หมื่นชยินไม่แน่ใจนักว่าคุณชาญได้นิสัยนี้มาจากลลิต หรือลลิตได้นิสัยนี้มาจากคุณชาญกันแน่ มาหาทั้งสองคนเลยไม่ได้หรือ คุณชาทำท่าคิดหนักทันที เช่นนั้นก็ได้ขอรับ แม้จะเป็นเด็กที่ดูโตเกินวัย เพียงใด แต่เด็กก็ยังเป็นเด็กที่มีความคิดใสซื่อบริสุทธิ์ คุณชาญเพียงแค่ห่วงลลิตกลัวโดนแย่งไป หากหมื่นชยินไม่ได้มาแย่งลลิตอย่างที่กลัว คุณชาญก็ไม่หมางใจอันใดกับท่านอา บรรยากาศเช่นนี้เป็นอย่างที่ลลิตชอบใจนัก มีความสุข มีความอบอุ่นรายล้อม หากช่วงใดที่เรามีสุข เรามักจะคิดว่าเวลาหมุนผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ แม้เวลามันจะเดินไปตามปกติของมันก็ตาม ยินดีด้วยนะชยินที่ได้อวยยศเป็นพระรวดเร็วเช่นนี้ คุณพระชยินยิ้มรับคำชมจากพระยาพรต บรรยากาศเรือนของสมเด็จเจ้าพระยาพิชัยผู้เป็นบิดาที่ได้อวยยศเป็นสมเด็จเช่นกันชื่นมื่นเต็มไปด้วยความยินดี เห็นทีคงต้องปลูกเรือนของคุณพระเพื่อรับยศพระยาในกาลข้างหน้าเสียกระมัง หลวงศรีกล่าวบ้าง ท่านได้อวยยศจากขุนเป็นหลวงเช่นเดียวกัน กับหลวงธรรม แม้บรรดาศักดิ์ท่านจะต่ำกว่าคุณพระชยิน หากแต่ท่านยอมรับได้ด้วยนับถือในตัวคุณพระชยินที่เอาการเอางานฉลาดหลักแหลม คุณพระชยินขันอาสาในงานมากมายของขุนหลวง สำเร็จการทุกอย่างด้วยความฉลาด วางแผนงานดีละเอียดรอบคอบ จนทำให้ได้อวยยศจากหมื่นเป็นขุน และขุนเป็นหลวงเป็นจากหลวงเป็นพระในระยะเพียงขวบปี มีแต่คนสรรเสริญเยินยอว่าช่างเป็นคนที่เก่งกาจมากความสามารถ และขยันต่างจากคนหนุ่มทั่วไป หากคำชมใดก็ไม่เติมใจท่านให้เปี่ยมสุขได้ เช่นรอยยิ้มของทาสผู้หนึ่ง คุณพระชยินยิ้มในหน้าให้กับคนทุกผู้ ทุกคำชื่นชม พอสบโอกาสที่ไม่มีผู้ใดสนใจ ท่านก็แอบพายเรือเล็กออกจากท่าของเรือนท่าน มุ่งตรงเข้าสู่เรือนของพระยาพรต กว่าคนจะรู้ว่าผู้ได้อวยยศเป็นพระหมาดๆหายไปจากเรือนของสมเด็จเจ้าพระยาพิชัย ท่านก็พายเรือจนถึงที่หมายเสียแล้ว ยินดีด้วยนะขอรับ ลลิตที่ได้ยินเรื่องมาจากในครัวกล่าวทันทีที่เห็นหน้าของท่าน บัดนี้ลลิตมีอายุเต็ม17 ขวบปี ร่างกายที่เคยผอมบางเริ่มมีเนื้อมีหนังแน่นตึง เปี่ยมพละกำลังเช่นชาย หากแต่ใบหน้างามหมดจดก็ยิ่งงดงามขึ้น ทำให้ลลิตต้องคอยเร้นตัวจากขุนนางทั้งหลายให้จงดี ด้วยรูปลักษณ์ของมันสะดุดตาเจ้าขุนมูลนายเป็นอย่างยิ่ง แค่คุณพระชยินหลวงศรีหลวงธรรม ลลิตก็หัวปั่นหนักหนา พวกท่านเรียกพบมันบ่อยครั้ง จนการพบขุนนางเป็นงานประจำของมันเช่นเดียวกับการดูแลคุณชาญ พ่วงพญาพรตอีกหนึ่งที่มันรู้สึกว่าท่านมีท่าทีประหลาดกับมันนัก นานวันเข้าตัวมันก็มีคนแตะนั่นนี่จนแทบพรุนทั้งร่าง หนักสุดก็เห็นจะเป็นคุณพระชยินที่มันไม่เคยรังเกียจสัมผัสท่านเลย มันจึงไม่ได้หลบเลี่ยงอันใด ข้าอยากได้รางวัลจากเจ้า เจ้าจักให้รางวัลข้าได้หรือไม่ ลลิตเหลือบซ้ายแลขวาทันทีที่ฟังความท่าน ทำให้คุณพระชยินขันนัก รางวัลที่เจ้าจะให้ข้าคงจะเป็นรางวัลที่มีคนเห็นไม่ได้หรือ คุณพระล้อเลียนลลิต ในตาพราวพานให้ลลิตหน้าบึ้งขึ้นทันตา แกล้งข้าหรือขอรับ คำแทนตัวลลิตเปลี่ยนไปกับคุณพระ มันมีหลายอารมณ์หลากหลายไปกับท่าน จนมะลิเปรียบเปรยเรียกอาการนั้นว่าเป็นอารมณ์สาวน้อย และลลิตก็สรุปกับตัวเองได้ว่าคุณพระทำมันเสียนิสัยเสียแล้ว เจ้าโกรธหรือ ข้าขอโทษ คุณพระชยินดึงร่างเล็กกว่าเข้ามากอด กล่าวขอโทษผิดวิสัยนายเป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ทำให้ทาสเช่นลลิตเหิมเกริม มันดื้อดึงเอาแต่ใจกับท่านได้เช่นครั้งนี้ มันก็ดื้อได้อย่างไม่มีลังเล ไม่โกรธขอรับ หากแต่ไม่มีรางวัลใดจะให้ เช่นนี้จึงเรียกว่าโกรธ ข้าเพียงแต่หยอกล้อเจ้า เหตุใดต้องถือโทษข้าหนักเช่นนี้ ไม่เห็นใจกันเลยหรือ ออดอ้อนกันเช่นนี้ผู้ใดจะโกรธต่อได้ลงเล่า ไม่ได้ถือโทษขอรับ หากแต่กระผมไม่มีอันใดจะให้จริงๆ ทำไมเจ้าจะไม่มีอันใดให้ข้ากัน ข้าใคร่อยากได้จูบหวานๆจากเจ้า จะให้ข้าได้หรือไม่ คำพูดนั้นกระซิบข้างหู อ้อมกอดอุ่นก็กระชับแน่นขึ้น พาให้แก้มใสของลลิตแดงก่ำเป็นลูกตำลึงสุก คุณพระชยินช่างขยันทำให้หน้าลลิตเปลี่ยนสี ใจหวามไหวได้หลายครานัก แล้วมันจะทำอันใดได้เล่า นอกจากยืนนิ่ง ให้รางวัลที่ท่านเรียกร้อง ลลิตเองก็รู้สึกว่าการให้รางวัลท่านเช่นนี้ตัวมันเองก็เหมือนได้รางวัลจากคุณพระชยินเฉกเช่นเดียวกัน หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ